โอ้จะมาถ่าย
แค่วันนี้ไม่แค่บ่าย
อะไรไร้สาระก็ไม่รู้
แค่ครึ่งวันเนี่ยกูอยากจะรู้ว่าทำไมมันไปเลยทั้ง
ผมนึกแล้วว่าคุณต้องแบบออกมา5 โมงแน่ออกโมงแน่
ไม่ใช่
พอออกมาใช่ไหมอ๋อแวะเสาเอก
ก่อนฟัง ฟังฟังฟังเนี่ยเห็นไหมมาโผล่มาอีกแล้ว
ไปหาไปหาฉากอยู่ตรง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะธุระเนี่ยมีแค่สองเรื่องสามเรื่องเอง ก็คุณออกไปกินข้าวเที่ยงครึ่งใช่ไหมคุณออกไปเสร็จปั๊บคุณไปขนส่งคุณไปรับกบ
บอก บอกจะให้ระบาย
อ่า ได้ครึ่งชั่วโมงอ่ะไปรับกบเสร็จออกมาคุณก็วิ่งไปที่ร้านอาหารสัตว์ที่แยกบ้านคลองถูกไหมแล้วก็ไปนั่งกินเกี๊ยวราดหน้ามีกรอบใช่ไหมแล้วก็ไปเอาอาหารที่โกดังหน้าราชภัฏ อ่า
แล้วก็ไปเสาเอก
และ เสาเอกอยู่ตรงไหนยูเทิร์นยูเทิร์นเสร็จกลับมาเสาเอกเสาเอกสาขาไหนวัดบ้านคลอง
อ๋อ
บ้านคลองหรือไปนู่นไปโคกมะตูมโคกมะตูมไปอะไรนะโคกช้าง สาขาไหนแน่
ไม่ใช่สาขานี้
เอาดีอย่าหลอก
สาขานี้
เสาเอกอยู่ซ้ายมือ
สาขานี้
ออกมาวิ่งผ่านแยกวัดคู แล้วไปไหนต่อ
ไป
ครึ่งวันหรือ
วอน ถาวร
ไปยูเทิร์นมาบึงถาวรก่อนบึงถาวรอยู่ก่อนถึง พาณิชย์ ใช่ไหม แล้วไงต่อ
แล้วก็
ยูเทิร์นอีก
ไปซื้อของ
ซื้อของ ที่ไหน
ไปซื้อฉาก
ไปซื้อฉากที่ไหน
แถวเส้นกลางอ่ะ
แล้วบุญถาวรไม่มีฉากขายเหรอ
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
เอาไปซื้อฉากที่
เราคือใจ
ไม่แล้วเสาเอกไม่มีก็ไม่มีฉากขายเหรอ
เขาบอกมอส
อ่า แล้วไปบุญถาวรได้อะไรไม่ได้อะไรเลย
ก็ไปเช็คของ
แล้วไปซื้อใบพัดพัดลมตอนที่ไหน
ไปซื้อของคุณด้วย
ใบพัดพัดลมอะซื้อที่ไหน
ซื้อถนนเส้นกลางถนน
วนเข้าไปในเมืองนั่นหลังจากไปเสาเอกเหรอหลังจากบุญถาวรหรือหลังจากเสาเอก
เออ
อันไหนแน่
ถาวร
อ่า ไปเสาเอกเสร็จแล้วก็ไปบุญถาวร ไปบุญถาวรเสร็จแล้วก็ไปวนในเมืองในตลาด
เออ
ไปเส้นกลาง
แล้วนึกขึ้นได้วนถาวรไม่ไปผมพูดอีก
เส้นเส้นเส้น เส้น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 หอนาฬิกา
เออ
ใช่ไหมแล้วเสือกออกไปโฮมโปรอีก โฮมโปรใช่ไหมโฮมโปรคือทางไปโลตัสโคกช้างใช่ไหมออกไปนู่นอีก
ใช่
<laughs>
แล้วก็วน แล้วก็วนไปมาฮะ
เฮ้ยไปไหนต่อไปไหนต่อ
แล้วก็จอดรถเช็คของเช็คส่งไลน์ไปหาดูโฮ
อ่า
เออ
ดูโฮมไลน์อะไรส่วนตัวไปหาสาวดูโฮม
ไม่รู้ว่า
ว่ามีไหมอ่าแล้วไงแล้วไง
แล้วก็ส่งไลน์ไปหาไอ้
อ่า
ก็ส่วนตัว
ไอที่โกลบอลเฮาส์
ปากดำอ่ะ
อ่า
ไม่ลงเลย
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
เสียว
แล้วไงแล้วไงอ่ะไปบิ๊กซีตอนไหนอ่ะ
นะ
ออกจากโฮมโปร ย้อนยูเทิร์นยูเทิร์นกลับมาอีกไปบิ๊กซีอีก หมดละครึ่งวันลืมละ
โฮมโปรอันนี้
อ่ะโฮมโปรเสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะ ไหวไหมเนี่ยมึงอ่ะ
โฮมโปรเสร็จปั๊บ
อ่ะ
จอดรถ
อ่ะจอด
รอคำตอบ
เช็คเสร็จแล้วไปไหนอ่ะเช็คไปไหนนะ
รอคำตอบจากนู่น
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ไปส่ง
มึงต้องจอดรอด้วยเหรอ มึงก็ไม่ขับไปเรื่อยๆอ่ะ จอดรอทำไม
จอดพิมพ์
อ่าแล้วไงแล้วไงแล้วไงจอดรอหรือจอดพิมพ์
เขาว่า จอดพิมพ์
อ่าจอดพิมพ์อ่ะ
ตั้งสติก่อนเพราะเดี๋ยวมันด่า
อ่า อ่า อ่า
อันที่นี่มีไหมครับ
สรุป ไม่มี
รอก่อน
อ่าแล้วไปไหนไปไหนต่อ
แล้วก็รออีก
ไปไหนต่อ บิ๊กซีบิ๊กซีตอนไหน ยูเทิร์นอีก
เดี๋ยว
วันวันเนี่ยโอ้โหไปธุระอย่างของอย่างมึงวนไปวนมา เนี่ยมันถึงหมดเวลาไปวัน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 เนี่ยเบส
อ๋อส่ง
ฮะ
ของ
มึงวนกลับมาส่งของแถวแสงดาวอีก
ไม่ใช่นั้นสุดท้ายแล้ว
ส่งของไหนอีกอ่ะอ่ะ
ส่ง
เอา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 
ยาวอีก ส่งปลา
ไอพี่มึงจะไปไหนวันนี้
ส่งปลาให้ พี่เอ๋
ที่ไหน
ก็คือฝากเขาส่งที่ตรง
ไอ้บิ๊ก ไอ้ต้นมา
ส่งปลาให้เขาตรงวัดจันทร์
อ่ะตรงวัดจันทร์
เออ
มึงวนจากโฮมโปรมาวัดจันทร์
ไม่ก็
ไม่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 
โฮมโปรก็ดีโฮมโปรโฮมโปร
อ่ะ
โฮมโปรแล้วก็บิ๊กซีใช่ไหม
มึงเข้าบิ๊กซีก่อนหรือว่าไปส่งปลาก่อน ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
โอ้เมื่อยคอ
มึงเข้าบิ๊กซีก่อนหรือมึงเข้ามาวัดจันทร์ก่อน ไหวปะเนี่ยมึงไหวปะเนี่ย
เดี๋ยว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 โอ้โหหลายที่เกินไปนี้
ฮะ ก็เพราะมึงลุงลังไง มันถึงเสียเวลาไปวันๆเปลืองทรัพยากรเปลืองพลังงาน ธุระหลวงก็มีหน่อยเดียวธุระส่วนตัว อ่ะมึงออกโฮมโปรโฮมโปรไปแล้วไง ไปวัดจันทร์ไปส่งปลา อ่า ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอาอีกนะเอาเอาส่งปลาแล้วไงต่อวัดจันทร์ไอ้เหี้ยย้อนไปบิ๊กซีอีก
คุณโทรหาผมตอนไหนวะ
เนี่ยครึ่งวันมึงยังลืมแล้วอ่ะกูว่าสมองไปแล้วเบส แย่แล้วแย่แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วอ่ะว่า
ผมวนมาดูร้านโทรศัพท์ตรงพญาเสือก่อน
วนมาร้านโทรศัพท์พญาเสืออีก
คือว่า
จากโฮมโปรอะนะ
คือมัน
จากโฮมโปรข้ามแยกเรือนแพมา
ไม่เดี๋ยวดิ
อ่า ตรงนั้นยูเทิร์นไม่ได้
ตอนที่คุณโทรหาผมเนี่ย
อ่า
ผมบอกว่าตอนแรกอยู่บิ๊กซีใช่ไหมแต่จริงๆยัง
อ่า จริงๆโกหกจริง
จะไปบิ๊กซี
<laughs>
จะไปบิ๊กซีใช่ไหม
อ่า
พอจะไปบิ๊กซีปุ๊บ นึกขึ้นได้
นึกขึ้นได้เลยบิ๊กซี
เออ
เลยบิ๊กซีก่อน
ไม่ใช่
มายูเทิร์นตรงแยกแยก
ไม่ใช่
ท่าเรือ
เฮ้ยร้านเสือโมบายไหมอ๋อ
เสือบายคือจะทำโทรศัพท์ใคร
ร้าน ผม
เป็นไรโทรศัพท์เป็นไร
ก็จะไปกู้ข้อมูล
กูข้อมูลอะไร ข้อมูลอะไรหายอีกอะ
เออก็ครบไม่ใช่ข้อมูลมันเมมมันเต็ม
เขาไม่เรียกกู้ข้อมูลจะเอาเคลียร์
จะ ไปเคลียร์เออนั่นแหละ
เอาเคลียร์แล้วไปไหนเอาไฟล์เอาไปไหน
ไปไม่ได้เขาบอกต้องซื้อเมมเอาเสียตังค์อีก 400
อ่า อ่า เก็บไว้ทำไมรูปอดีต
ก็เลย
เมียเก่าทั้งนั้น แล้วไงเสือโมบายไม่ได้ต้องไปบิ๊กซี
ไม่ได้ไป
ก็มึงบอกกูอยู่บิ๊กซี
บอกว่าจะอยู่จะไปวิกซี
อ่า
เออแล้วพอที่คุณโทรเสร็จใช่ไหม
อ่า จากโฮมโปรเสร็จฟังจากโฮมโปรเสร็จมึงไปเสือโมบาย
บอกว่าเดี๋ยวฟังแป๊บนึงเดี๋ยวลืม พอคุณบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูส่งไลน์ให้นะเอาตามนี้นะ
อ่า
ครับครับครับพอทีเนี้ย ไอ้ไม้วงกลมอะไรเนี่ยยังไม่มาใช่ไหมสักพักไลน์เด้ง ใจแม่งก็ไปนู่นเลย สุดท้ายแล้วก็คือว่า
อ่า
ผมออกจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บผมยูเทิร์นออกมา
อ่า
ผมก็ไปเลาะตรงพระลาเสือก่อน
อ่าอ่า
ร้านโทรศัพท์
อ่ะสรุปไปพญาเสือก่อนที่จะไป ไอไอ
โฮมโปร
ไม่ใช
พอ่คุณโทรเสร็จปุ๊บผมก็เป้าหมาย
เอามึงวนไปโฮมโปรเยอะเหรอ
เออ
เดี๋ยวตอนนั้นมึงออกมาจากไหนออก
ตอนนั้นยังไม่ได้คำตอบตอนนี้ออกจากขนส่งมาแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยไอ้ช่วงไหน
จากเสาเอก ไม่ใช่ตอนแรกเนี่ยมึงออกจากโฮมโปร
อืม
แล้วมึงบอกจอดรถเพื่อจะ ดิวหางานที่ดูโฮมโกลบอลเฮาส์
เออเออ
แล้วตอนนี้มึงกลับมาโฮมโปรอีกแล้ว
เดี๋ยวดิ replay กลับใหม่
อ่า
ตอนนี้คุณโทรหาผมผมบอกผมจะไปบิ๊กซีใช่ไหมผมบอกว่าเออพอผมจะไปบิ๊กซีปุ๊บแล้วคุณก็ส่งไลน์มา
อ่า อ่า สรุปมึงเข้าโฮมโปรยังสรุปมึงเข้าโฮมโปรหรือยัง
ยัง
อ่า แล้วมึงไปพญาเสือก่อน
เออ
ไปพญาเสือเสร็จ
ผมก็พอไล
แล้วก็เข้าโฮมโปร
น์เด้งมา
อ่า
เอ๊ะไปบุญถาวรก่อนหรือผมบอกว่า
อุถาวรมาอีกแล้ว อุถาวรมาอีกแล้ว
เดี๋ยว มันตอนนั้นเราวางแผนเส้นทางนะแบบนี้เลยนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
มึงกูไม่มึงไม่ได้วางแผนมึงไม่มีการวางแผนมันถึงมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย อ่า
เออเอา
อะไรไงแล้วไงแล้วไงอ่ะไปร้านเสือโมบายเขาบอกต้องซื้อเมม
เออ ไม่ได้ไปซื้อโมบาย
ซื้อ เราซื้อเขาไหมเราได้ซื้อเขาไหม
ไปซื้อ
ไม่ซื้อ
ตังค์แพงเกิน
อ่ะแพงเกิน400
อืม
อ่าแล้วไงไปโฮมโปร
แล้วนี่ผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้
อ่ะไปไหนต่อ ไปไหนไปไหนต่อ
แล้วก็ไปโฮมโปร
เอาไปโฮมโปรอีกแล้วอ่ะ
วนไปวนมาอยู่เลย
อ่ะไปโฮมโปรอ่ะไปโฮมโปรเอามึงเอาไงอ่ะ
ไป
มึงไปโฮมโปรแล้วมึงออกไปไหนต่อ
โฮมโปรก็ไปส่งของ
ส่งของที่ไหน
ส่งวัดจันทร์
วัดจันทร์
อ่า
ไปวัดจันทร์อีกแล้วอ่ะข้าม
แสงดาวด้วยปุ๊บเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวฝั่งนี้ปุ๊บแล้วนี่แล้วก็วน
ภาคไปวัดจันทร์ อ่า อ่า แล้ววัดจันทร์เสร็จแล้วไปไหน
แสงดาวเลย
ออกแสงดาว อ่าแล้วไปไหนต่อ
ก็กลับมา
แสงดาวไปส่งกี่ที่ ลูกชิ้น
ปลาสองที่
ปลาสองที่ก็คือหลอกขายกูแล้วแล้วก็ไปขายที่อื่นต่อ
ไม่รู้ผมไม่รู้ได้ยังไงเนาะ
อ๋อสองที่ในแสงดาวหรือในหมู่บ้านในไง
ไม่เป็นทางผ่าน
ทางผ่านแต่เลี้ยวเข้าไปประมาณ5
อืม
โล
ก็กลับทางกับฟาร์ม
แต่มันทางผ่านคือมันต้องผ่านหน้าบ้านนะ
ทางนั้นไหม
ต้องเลี้ยวไหมต้องเลี้ยวเข้าไปไหม
ผมก็ไม่เลี้ยวได้ไงอ่ะไม่เลี้ยวก็อยู่บนถนนไง
แล้วทำไมแค่ครึ่งวัน ครึ่งวันนะธุระที่ผมให้ไปซื้ออาหารมา ให้เช็คของของนี่มันจำเป็นต้องเข้าไปเราโทรหา
ก็รอร้านผัดไทยไอ้ร้านหน้าอะไรเนี่ย
ร้านผัดไทย เดี๋ยว คุณไม่กินผัดไทยหรือกินร้านหน้า
ร้านหน้า
ไอ้ อุ้ย
จริงรอร้านหน้า
ฮะ
ตอนแรกจะยกเลิกแล้ว
ร้านหน้านานไหม
ฮะนานนานจริงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่า
นานแค่ไหน แล้วลูกค้าเขาเยอะหรือยังไงหรือเขาทำช้า
ไลน์ด้วย add ไลน์
ฮะ
อะไรนะ LINE MAN ไลน์อะไร
อ๋อส่งของ
ผมก็บอกว่าพอผมต้องคุยกับตาแดงเสร็จต้องอยู่กันในห้องแอร์ตาแดง
อ่า อ่าแล้วทิ้งเมียอยู่ข้างนอก
เออก็คุยปรึกษากับตาแดงว่าล้อยังไง
อ่า
เออแล้วก็
แล้วไม่เห็นบอกว่าเมื่อกี้คุยปรึกษา
เลยว่าเออก็ยังไม่ได้ซื้อเลย จากนั้นผมก็ถามเขาว่าลุงแดงเอายังไงเนี่ยคือ ก็ลำบากใจเนาะ
อ่า
วันนี้17แล้วเขาก็ต้องติงถามผมแต่ผมก็จะยังไงดี
ไม่ต้องอะไรอย่างนี้ลงละเอียดเอาอย่างอื่นเอาเรื่องเส้นทางจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออก็คุยกับเขาเสร็จเออ
เส้นทางจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาจบเลย
บ่ายโมงจบไปที6 โมง ไม่ได้มี อะไรธุระอะไรยังไงเลย อายะนึกเงี้ยมึงจะไปไหนอีกอะ มึงจะไปไหนอีก
อ๋อ
เอา
บ่ายสองบ่ายสามสี่ห้าหก5 ชั่วโมงอะกับการไปซื้ออาหารม้าหนึ่งอย่างกับเช็คของที่เหลือคุณเอา ช่อราดบังหลวงคุณเอาเวลางานคุณเอา
ซื้อฉาก
รถ ฉากยังมาเยอะ
<laughs> เจอฉากแล้ว
ซื้อที่ไหนอะ
เออ
ฉากที่ไหน
เส้นกลางกันแหละ
แล้วมึงไปดูโฮมมึงก็ไม่มีฉากไอ้ยมึงเช็คดูมันได้ไปดูโฮมใช่ไหม
ไม่ได้ไปผมเขียนไลน์
อ่ะโฮมโปรก็ไม่มีฉากเสาเอกก็ไม่มีฉากไม่จริง ไม่จริง
ผมได้ตั้งแต่ตอนที่ผมไปนั้นแล้วที่ลืมบอกว่าซื้อฉาก
ก็วนไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ พัดลม
อ่า
ยูเทิร์นในเส้นกลางเนี่ยเส้นเอกา
สุดท้ายเนี่ยคุณวิ่งลาย เส้นทางเนี่ย ย้อนไปย้อนมาหรือเปล่าวันเวหรือว่ากูย้อนไปย้อนมาข้ามเมืองไปข้ามน้ำกลับมา
อ๋อ รถติดด้วย
เมื่อกี้อ่ะ <laughs> ไอ้เบ้ไอ้ตอแหล
รถ จริงๆ
ไม่ใช่วันนี้มันเสาร์มึงบอก
เขาแข่งเรือ
แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่ารถติดรถโล่งวันนี้มันเสาร์
ไม่เส้นเอกาสรถไม่ติดแต่เส้นรถใหญ่เนี่ยเขาแข่งเรือ
อ่ะ มึงไปทำไมวัดใหญ่อีกอะ
แล้วไม่ข้ามสะพานเหรอ ฮะ
ไม่มึงบอกอยู่แค่พญาเสือ แล้วมึงข้ามมาเส้นบิ๊กซีเส้นโคกมะตูม
เดี๋ยวนะโอ้โหแม่เจ้า สาระผมมาจาก
ค่อยมาเลย
ผมมาจากเส้นไฮโลโอเค ติดไฟแดงออกมาปุ๊บไปขนส่งเก่า
ถ้าไทย บอกแล้วทำไมชอบเข้าไทยโลมันเส้นมันรถมันติด มันชอกแทรกเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ก็วันนั้นคุณไปยังถึงกว่าผมเนี่ย
ไม่คุณต้องเหยียบ ทำเวลาเวลาทุกนาทีมีค่า เนี่ยผมเสียคุณไปครึ่งวัน เนี่ยถ้าคุณขับรถนะคุณออกเส้นบายพาสนะรถคุณแรง
ไม่พี่เราต้อง
แต่ถ้าเรากลัวเช่นรถเราขนของเยอะอะไรเงี้ยเราต้องวิ่งเส้นไทโร่คุณต้องวางแผน ไม่ใช่ไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ
อื ม
ระหว่างรถเลยก็นั่งจีบคุยจีบเมียใหม่เหรอ
บ้าไม่ได้จีบเลยเลยก็เขาก็คุยธุระของเขาผมก็ขับรถผมก็เลื่อนดูไลน์
ฮะ ฮะ เหนื่อยไหม
นะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมกูเนี่ยเหนื่อยไหม ฮะ
โอ้ยตายกูตาย
แล้วยังไงอีกอะพรุ่งนี้ย้อนทางเดิม เดี๋ยวกูไปด้วยมึงพากูขับแบบเดิมไปซื้อของแบบเดิม
โอ้ใครจะไปว่าวนไปวนมาเนาะ
มึงไงวนไปวนมา
ก็งานมึงมา
ฮะ
ก็ใครจะไปรู้พอข้ามสะพานปุ๊บมันเด้งไลน์เด้ง
รู ปไอ้ไม้เทียมที่มึงส่งให้กูน่ะมึงถ่ายเองหรือใครถ่าย ที่ไหน
โอ้โห
ไหนบอกไม่ได้ลงไปโฮมโปร
บอกกูไม่ได้ลงไป
อ่ะ
ดูโฮมคุณนั่งงงเอาโอโปกับดูโฮมเนี่ยคุณเนี่ย
แล้วเสาเอกลงไหมลงเดินไหม
ลงดิ เขาบอกว่า
เสาเอกนี่ไปดูอะไร
ไปดูฉาก
แล้วโฮมโปรอ่ะ
นั่นซื้อเสร็จแล้วไงโฮมโปรสุดท้ายแล้วก็ไปส่งปลา
ไม่ไม่แล้วโฮมโปรนี่คือไปดูฝาสังแซก
ใช่
แล้ว
ตอนแรกจะไปไทยวัสดุด้วยพอคุณบอกไม่เอา
จะไปอีกเหรอ
จะไป <laughs> มาดูนาฬิกาอุ้ยอุ้ยแม่ง5 โมงแล้วอ่ะ5 โมงกว่าแล้วอืม ก็เลย
จบเพอะเนาะ
ไม่ไปเลย
เหนื่อย
เออ
มึงเหนื่อยหรือกูเหนื่อย
ทั้งคู่แหละ